ฮิช ริชมาโนวิชตกเป็นหนูทดลองมาก่อน
Hay una parte que es Polonia entera.
เขาเกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1931 ที่เมืองเบสซิน ประเทศโปแลนด์ และถูกเนรเทศไปยังค่ายเอาช์วิทซ์ในวัยเพียง 11 ปี หลังจากใช้ชีวิตในค่ายมรณะนั้นเป็นเวลา 2 เดือน เขาถูกย้ายไปยังค่ายซักเซนเฮาเซนในเยอรมนี ที่ซึ่งเขากลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกให้เป็นหนูทดลองในการพัฒนาวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีภายใต้ข้ออ้างของความจำเป็นเร่งด่วนทางการแพทย์
Los soldados en el frente ruso tenían la epidemia de hepatitis B y no podían combatir, estaban enfermos. Entonces tenían mucha necesidad y urgente para encontrar una vacuna para la hepatitis. Entonces nos escogieron para hacer los experimentos.
แต่ฮิชยอมรับว่าเขารอดชีวิตมาได้เพราะการทดลองเหล่านั้น มิฉะนั้นเขาคงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะได้อยู่ต่อในค่าย เพราะตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น และน้องชายของเขาก็เสียชีวิตในค่ายนั้นเอง นี่คือความโหดร้ายที่เด็กอายุ 12 ปีต้องเผชิญในยามนั้น